สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น JMART ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าสามหนึ่ง ปัจจุบันบริษัทมีสถานะเป็น holding company โดยมีธุรกิจหลักของบริษัทแกนคือจำหน่ายทั้งค้าปลีกและค้าส่ง โทรศัพท์เคลื่อนที่ และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่ ปัจจุบันบริษัทมีบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจอยู่ หก บริษัท บริษัท JMART Mobile บริษัทถือหุ้นอยู่สัดส่วนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ประกอบธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งค้าปลีกและค้าส่ง ทั้งนี้ JMART Mobile เป็นบริษัทแกนของบริษัทตามหลักเกณฑ์การประกอบธุรกิจโฮลดิ้ง บริษัท เจ เอ็ม ที Network Services บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง ดำเนินธุรกิจติดตามหนี้บริหารหนี้ด้อยคุณภาพและธุรกิจประกันภัย และนายหน้าธุรกิจประกันภัยบริษัท เจ เอ เอส Asset บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ดำเนินธุรกิจบริหารพื้นที่เช่าในส่วนของธุรกิจมือถือ และศูนย์การค้าแบบ Community Mall และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย บริษัท J Fintech บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกห้า ดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อ Leasing และสินเชื่อรายย่อยแบบหมุนเวียนและแบบ Term Loan และธุรกิจ Factoring บริษัท J Venture บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ แปดสิบ ดำเนินธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์และลงทุนในกิจการอื่น โดยเน้นที่ธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพ บริษัท Bean and Bar บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดสามสี่ ดำเนินธุรกิจร้านอาหาร เครื่องดื่ม และร้านกาแฟแบรนด์คาซาลาปิน และลาฟคอฟฟี่ บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทย บริษัทถือหุ้นอยู่ร้อยละ สามสิบจุดสองหก ประกอบธุรกิจขายเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมบริการสินเชื่อแบบเช่าซื้อ การดำเนินธุรกิจของบริษัทและบริษัทย่อย บริษัท JMART Mobile ธุรกิจจัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ อุปกรณ์เสริมและสินค้าเทคโนโลยี บริษัทย่อยดำเนินธุรกิจจัดจำหน่ายทั้งลักษณะค้าส่งและค้าปลีก โดยมุ่งเน้นไปในสินค้าประเภทเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องของผู้ผลิตหลักทุกราย บริษัทย่อยเป็นผู้แทนจำหน่ายชุดซิมการ์ดและบัตรเติมเงินของผู้ให้บริการระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งปัจจุบันจำหน่ายให้กับ เอ ไอ เอส เพียงรายเดียว โดยบริษัททำการจำหน่ายสินค้าดังกล่าวผ่านช่องทางที่หลากหลายของบริษัท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมีสาขาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สาขา ในปี สองห้าหกสอง บริษัทมียอดจำหน่ายซิมให้กับ เอ ไอ เอส รวมทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ซิม JMART Mobile มียอดขายเท่ากับ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยจำหน่ายมือถือได้จำนวน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เครื่อง บริษัทมีนโยบายที่จะขยายส่วนแบ่งการตลาดในตลาดค้าปลีก เพื่อก้าวเป็นผู้นำในธุรกิจจัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ อุปกรณ์เสริมและสินค้าแกดเจิตต่างๆ โดยมีเป้าหมายที่จะขยายส่วนแบ่งการตลาดโดยสร้างยอดขายให้เติบโตขึ้นในสาขาที่มีอยู่ ควบคู่กับการขยายสาขาและการสร้างแบรนด์ JMART อย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงจากการด้อยค่าของสินค้าคงคลัง บริษัทต้องจัดเก็บสินค้าคงคลังในจำนวนที่เพียงพอเพื่ออำนวยความสะดวกในการกระจายสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่บริษัทได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนจำหน่ายณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า ห้าหกสอง บริษัทจัดเก็บสินค้าคงคลังคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่จุดเก้า ของสินทรัพย์รวม สินค้าหลักของบริษัทได้แก่เครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่และอุปกรณ์เสริมเป็นสินค้าเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่แตกต่างกัน ซึ่งโดยปกติสินค้าแต่ละตัวจะมีอายุเฉลี่ยในการวางจำหน่ายหน้าร้านประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน ดังนั้นบริษัทจึงมีความเสี่ยงจากการด้อยค่าของสินค้าคงคลัง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีหรือการออกสินค้ารุ่นใหม่ที่ดีกว่า หรือกรณีพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป จนทำให้สินค้าคงคลังที่มีอยู่ไม่สามารถขายได้ หรือมีมูลค่าลดลง บริษัทได้พัฒนาระบบสารสนเทศสามารถที่จะตรวจสอบและวิเคราะห์สินค้าคงคลังได้ทุกเวลาทำให้มั่นใจว่าบริษัทจะควบคุมและจัดการความเสี่ยงดังกล่าวได้เป็นอย่างดี จะเห็นได้จากระยะเวลาการเก็บสินค้าคงคลังของบริษัทในปี สองห้าหกสอง บริษัทมีการบริหารจัดการสินค้าคงเหลืออย่างมีประสิทธิภาพทำให้ระยะเวลาการเก็บสินค้าคงคลังของบริษัทที่ หกสิบ วันสูงกว่าเป้าหมาย ห้าสิบ วัน บริษัทมีความเสี่ยงจากการที่มีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาแข่งขันในธุรกิจเนื่องจากธุรกิจค้าปลีกโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนไม่มากนักและมีโครงสร้างการดำเนินธุรกิจไม่ซับซ้อนอย่างไรก็ตามบริษัทคาดว่าจะมีความเสี่ยงจากประเด็นดังกล่าวไม่มากนักเนื่องจากการเข้ามาดำเนินธุรกิจค้าปลีกโทรศัพท์เคลื่อนที่มีข้อจำกัดที่สำคัญ สอง ประการคือ การไม่สามารถหาพื้นที่ร้านค้าที่เหมาะสมเพราะปัจจุบันทำเลที่ตั้งที่ดีมีผู้ประกอบการจับจองเช่าไปเกือบทั้งหมดแล้วและการไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่และไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดจำหน่ายหรือกลุ่มผู้ค้าปลีกรายใหญ่ทำให้ศักยภาพในการแข่งขันไม่เท่าเทียมรายเดิมที่มีอยู่บริษัท เจ เอ็ม ที Network Services ธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินบริษัทย่อยเป็นผู้ให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินในส่วนที่เป็นหนี้ด้อยคุณภาพที่เจ้าหนี้ไม่สามารถติดตามได้หรือไม่ประสงค์จะติดตามเองเนื่องจากมีรายได้ไม่คุ้มกับต้นทุนในการติดตามโดยครอบคลุมหนี้ทุกประเภทเช่นหนี้กลุ่มสินเชื่อบุคคลหนี้กลุ่มบัตรเครดิตหนี้กลุ่มค่าสาธารณูปโภคหนี้กลุ่มค่าบริการเป็นต้นบริษัทย่อยจะได้รับค่าบริการติดตามหนี้จากผู้ว่าจ้างคิดเป็นสัดส่วนร้อยละของมูลหนี้ที่บริษัทย่อยสามารถติดตามและตกลงให้ลูกหนี้มาชำระหนี้ได้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมีมูลหนี้ที่ได้รับมอบหมายให้ติดตามจากผู้ว่าจ้างจำนวน สี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านบาทโดยผู้ว่าจ้างหลักได้แก่สถาบันการเงินและบริษัทเช่าซื้อธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพอันเป็นผลมาจากสถาบันการเงินรวมถึงบริษัทเช่าซื้อบางแห่งมีนโยบายที่จะลดสัดส่วนหนี้ด้อยคุณภาพและลดต้นทุนในการติดตามหนี้จึงมีนโยบายจำหน่ายหนี้ด้อยคุณภาพดังกล่าวออกจากบัญชีโดยเจ้าหนี้จะเปิดให้บริษัทที่เชี่ยวชาญในการติดตามหนี้มาประมูลซื้อหนี้ด้อยคุณภาพในราคาที่มีส่วนลดจากมูลหนี้เต็มซึ่งผู้ประมูลจะมีภาระในการบริหารและรับความเสี่ยงจากการติดตามเรียกเก็บหนี้ที่ประมูลได้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมีหนี้ด้อยคุณภาพภายใต้การบริหารเท่ากับ เจ็ด พันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ธุรกิจให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลเนื่องจากเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ให้อัตราผลตอบแทนสูงแม้จะมีความเสี่ยงจากการที่ลูกหนี้ผิดนัด ประกอบกับบริษัทย่อยมีประสบการณ์ในธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้สินซึ่งต้องตรวจสอบติดตามและเจรจากับลูกหนี้ด้อยคุณภาพมาโดยตลอดจึงมีขั้นตอนและความชำนาญในการตรวจสอบวิเคราะห์และประเมินลูกหนี้ก่อนการปล่อยสินเชื่อแต่ละรายณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมียอดลูกหนี้จากการให้สินเชื่อสุทธิค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทธุรกิจนายหน้าประกันภัยและธุรกิจประกันภัยบริษัทย่อยให้บริการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยต่างๆโดยโครงสร้างรายได้มาจากส่วนของผลตอบแทนคอมมิชชั่นจากค่าเบี้ยประกันภัยของลูกค้า บริษัทย่อยมีเป้าหมายในการขยายการให้บริการด้านธุรกิจนายหน้าประกันภัยโดยมุ่งเน้นการให้บริการประกันวินาศภัยและดำเนินการดังนี้ขายช่องทางผ่านร้านโทรศัพท์มือถือ JMART สาขาต่างๆขยายช่องทางผ่านทางคู่ค้าของบริษัทขยายช่องทางผ่านเจ้าหน้าที่ขายทางโทรศัพท์โดยการผันเข้าสู่ธุรกิจนายหน้าประกันภัยซึ่งบริษัทย่อยมองว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจไม่มีความเสี่ยงในการด้อยค่าบริษัท เจ เอ เอส Asset ธุรกิจบริหารพื้นที่ค้าปลีกบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจจัดสรรและบริหารพื้นที่เช่าโดยบริษัทย่อยจะเช่าพื้นที่ในส่วนของสินค้าประเภทโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือสินค้าเทคโนโลยีภายในศูนย์การค้าขนาดใหญ่เพื่อจัดเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้า ไอ ที ภายใต้ชื่อ ไอ ที Junction และแบ่งพื้นที่ให้ร้านค้าย่อยเช่าพื้นที่ต่อณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทย่อยมีจำนวนพื้นที่บริหารในรูปแบบ ไอ ที Junction จำนวน สามสิบเก้า แห่งมีพื้นที่ให้เช่า เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตรและมีจำนวนลูกตู้ขายจำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ร้านค้าบริษัทย่อยมีศูนย์การค้าแบบ Community Mall ซึ่งได้เปิดให้บริการแล้วจำนวน สาม แห่งคือ The Jazz วังหิน The Jazz รามอินทรา The Jazz Urban มีพื้นที่บริหารรวมกว่า สามหมื่น ตารางเมตรนอกจากนี้บริษัทย่อยยังอยู่ระหว่างพัฒนาโครงการศูนย์การค้าชุมชนแห่งใหม่ที่จังหวัดชลบุรีใกล้นิคมอุตสาหกรรมอมตะภายใต้โครงการ The Jazz Village อมตะมีพื้นที่ให้เช่าประมาณ เก้าพัน ตารางเมตรโดยคาดว่าจะพัฒนาแล้วเสร็จพร้อมเปิดดำเนินการได้ภายในไตรมาส สาม ปี สองห้าหกสาม เจมาร์ท ผนึกพันธมิตร เค บี กุ๊กมินการ์ดผู้นำธุรกิจบัตรเครดิตจากเกาหลีใต้ลงทุนใน J Fintech ต่อยอดขยายธุรกิจการเงินในประเทศไทยพร้อมตั้งเป้าเป็นผู้นำหนึ่งในห้าของธุรกิจสินเชื่อและบัตรเครดิตในประเทศไทยสำหรับแผนธุรกิจภายหลังจากการร่วมทุนครั้งนี้โดยการทำตลาดที่เข้มข้นขึ้นเจาะกลุ่มตลาดคนรุ่นใหม่รวมถึงการขยายฐานลูกค้าบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลและบริการทางการเงินอื่นๆตามแผนธุรกิจที่ได้วางไว้อีกทั้งยังมีการนำเอาความรู้และเทคโนโลยีทางการเงินมาใช้ในการดำเนินงานของ J Fintech ในอนาคตนอกจากนั้นยังคาดว่าจะสามารถต่อยอดประโยชน์ร่วมกันได้อีกมากด้วยความเชี่ยวชาญด้านการเงินในธุรกิจบัตรเครดิตและเทคโนโลยีที่ทันสมัยของ JMART เป็นแพลตฟอร์มของรายการ Synergy ให้กับ เค บี Kookmin Card ทั้งในด้านช่องทางการจัดจำหน่ายโดยหน้าร้าน JMART เจ เอ เอส Asset และ Singer และแพลตฟอร์มในการจัดเก็บหนี้อันดับหนึ่งโดย เจ เอ็ม ที จะสามารถสร้างให้บริษัท J Fintech เป็นบริษัทที่มีศักยภาพมากขึ้น ปัจจุบัน J Fintech ดำเนินธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้แบรนด์ J Money บริษัทมุ่งเน้นที่จะนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในธุรกิจ โดยมองว่าในอนาคตจะเกิดการปฏิวัติของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทางการเงินและค้าปลีก บริษัทต้องปรับตัวเพื่อเป็นบริษัทที่ทำกระบวนการดิจิตอลให้กับกระบวนการทางธุรกิจของกลุ่มบริษัท และเป็นบริษัทที่ได้ออกและเสนอขายโทเค็นดิจิตอล JFIN เพื่อนำเงินจากการออกและเสนอขายที่ได้นำไปพัฒนาระบบ ดี ดี แอล พี บริษัทได้พัฒนาระบบสินเชื่อแบบดิจิตอลที่ไม่มีตัวกลาง JFIN ดี ดี แอล พี บนเทคโนโลยีบล็อกเชนมาตรฐานโลก พร้อมทั้งเปิดตัวสินเชื่อรูปแบบใหม่ในชื่อ J-Loan Lite เป็นสินเชื่อรูปแบบ บี ทู พี หรือ Business to Person ร่วมมือกับบริษัท J Fintech ในฐานะผู้ให้สินเชื่อพิจารณาและอนุมัติการปล่อยสินเชื่อให้แก่บุคคลทั่วไปผ่านระบบออนไลน์และไม่ผ่านตัวกลางเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกรวดเร็ว ด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยผ่านแพลตฟอร์มป๋า Marketplace สำหรับกลไกการทำงานระบบหลังบ้านของ J-Loan Lite มี สี่ ฟังก์ชันที่สำคัญได้แก่ลำดับแรกการยืนยันตัวตนที่ได้มาตรฐาน การพิจารณาวงเงินและสินเชื่ออนุมัติผ่านฟังก์ชัน J-Score และระบบ Credit Scoring ซึ่งเรียนรู้ด้วยข้อมูลมาตรฐานจากกลุ่มบริษัท JMART และการใช้ Social Scoring มารวบรวมวิเคราะห์ในการประเมินลูกค้าที่เข้ามาขอสินเชื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนการพัฒนาระบบสินเชื่อแบบดิจิตอลที่ไม่มีตัวกลาง JFIN พัฒนาโดยบล็อกเชนมาตรฐานโลกด้วย Corda อาร์ สาม จะทำให้ผู้ถือโทเค็นดิจิตอล JFIN สามารถนำเหรียญมาฝากเป็น stake และได้ผลตอบแทนจากส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมในการใช้งานแพลตฟอร์มป๋าได้ FinTech Financial บวกเทคโนโลยี การนำระบบ Big Data Cloud และ Blockchain มาใช้ให้บริการปัจจุบันกลุ่ม JMART มีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่ถึง เจ็ด ล้านราย ซึ่งหลังจากนี้จะนำฐานข้อมูลทั้งหมดในรูปแบบ Big Data มาใช้งานบนระบบของบริษัทรวมถึงบริการ Blockchain เพื่อทำธุรกิจสินเชื่อผ่านบริษัทในกลุ่มอย่าง Singer เจ เอ็ม ที และ J Fintech ที่มี เค บี Bank จากเกาหลีใต้ร่วมทุนอยู่ โดยมีเป้าหมายหลักคือลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าสู่บริการของธนาคารได้ ซึ่งมีถึงราว ยี่สิบ ล้านคน ผลลัพธ์คือจะเริ่มเห็นการปล่อยสินเชื่อธุรกิจทุกประเภท การทำบัตรเครดิตธุรกรรมทางการเงินธุรกิจนายหน้าขายประกัน ผ่านบริษัทในกลุ่มเพิ่ม เพราะขั้นตอนการตรวจสอบเครดิตบูโรและอนุมัติจะทำเสร็จสิ้นได้ทั้งหมดผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องอาศัยงานเอกสารที่ช้าและต้นทุนสูง ทำให้รายได้ในระยะถัดไปจะขยายตัวสูงในขณะที่มีต้นทุนต่ำบริษัท บี แอนด์ บาร์ ผู้ดำเนินธุรกิจกาแฟแบรนด์คาซาลาแปงในเครือ เจ เอ เอส Asset ให้บริการเครื่องดื่มกาแฟ มีแผนขยายสาขาทั้งคาซาลาแปงและลาฟคอฟฟี่ รวม สองร้อยห้าสิบ สาขาภายใน สาม ปี ซิงเกอร์ลุยขยายสาขาย่อยโดยเน้นการขายสินค้าเพื่อการพาณิชย์ที่เจาะกลุ่มลูกค้าประเภทธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไม่ว่าจะเป็นตู้แช่เครื่องทำน้ำแข็ง ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญและตู้เติมเงินรูปแบบใหม่ผ่านตัวแทนจำหน่ายของบริษัทขณะเดียวกันจะมีการเร่งยอดธุรกิจสินเชื่อรถทำเงินบริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถรวมถึงสินเชื่อไมโครและนาโนไฟแนนซ์ทั้งนี้ซิงเกอร์มีแผนขยายสาขาและช่องทางการจัดจำหน่าย ตั้งเป้าขยายสาขาเป็น สามร้อยห้าสิบ สาขาหลักและ หนึ่งพัน สาขาย่อย ภายในปี สองห้าหกสาม ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ JMART ว สอง ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมโดยไม่คิดมูลค่าจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านหน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ หนึ่ง หน่วยสามารถใช้ซื้อหุ้นสามัญได้ หนึ่ง หุ้นในราคาหุ้นละ สิบห้า บาท หมดอายุในวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้า ห้าหกสอง JMART ว สาม จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านหน่วย จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราส่วน เก้า หุ้นที่ได้รับจัดสรรต่อ หนึ่ง หน่วย อัตราการใช้สิทธิ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาในการใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญ สิบเอ็ด บาท วันหมดอายุ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า JMART ว สี่ จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านหน่วย จัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราส่วน เก้า หุ้นที่ได้รับจัดสรรต่อ หนึ่ง หน่วย อัตราการใช้สิทธิ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาในการใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญ สิบห้า บาท วันหมดอายุ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม การเพิ่มทุนจำนวน สามร้อยหกสิบสอง ล้านหุ้น จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นสามัญทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านหุ้น บุคคลในวงจำกัด เก้าสิบ ล้านหุ้น ในปี สองห้าหกสอง JMART ก็มีรายได้จากการขายและบริการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท กำไร ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท โครงสร้างรายได้ธุรกิจจัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท หรือ หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพและประกันภัย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจบริหารพื้นที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลทั่วไปของ JMART ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมลดลง กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สี่จุดสี่หก เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สามจุดเจ็ดสี่ บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ JMART ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายอดิศักดิ์ สุขุมวิทยา สิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นางสาวยุวดี สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นายเอกชัย สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นางสาวจุฑามาศ เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดล่าสุด เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดสามแปด บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท JMART ก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ดี อี อยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ เท่า มี Market Cap เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท เป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ